เรามาพูดถึงเรื่องเพื่อนแสบกันดีกว่า สมัยเด็กๆทุกคนต้องมีเพื่อน แบบแสบๆอ่ะคือจำเรื่องราวของมันได้อ่ะว่ามันเป็นยังไง
พี่มีเพื่อนคบกี่คน
ตอนเด็กๆมีเยอะมาก แต่ตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยไม่ค่อยเหลือแล้วเหลือไอ้ไทยกับแจ็คเท่านั้นเอง แล้วก็มีนิกกี้คนแต่กูไม่เอาแล้วนิกกี้
ทำไมอีกอะ
ลุงลงไม่เอาเขาหรือเขาไม่เอาลุงลง
กูไม่เอามันเพราะตอนหลังๆมีแฟนเริ่มแบบว่าติดหล่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรื่องของเขาก็จะหล่ออะไรก็เรื่องเขาไม่เกี่ยวกับคบไม่คบนี่
ก็ไม่เกี่ยวกับมึงเหมือนกันว่ากูจะคบใครหรือไม่คบใครอ่ะ ไม่เกี่ยวกับมึงเหมือนกัน ไอ้ไทยมีเพื่อนไหมสมัยเด็ก
เพื่อนมีอยู่คนหนึ่งชื่อไอ้ฉอย
ๆต้องเล่าแล้วไอ้เหี้ย
อะไรอะแล้วไอ้ฉอยเป็นเรื่องใคร
เชื่อกู
เชื่องกูอะไรเชื่องกู
โมโห โมโหเลยพูดเร็ว
นี่ใส่แมสกูยังได้ยินชัดเลยเชื่องกู
เรื่องกูเรื่องของกูแต่ไอ้ฉอย
พี่ก็เล่าไปสิ
ไอ้ฉอย
ไอ้ฉอยเป็นใคร
ไอ้ฉอยเป็นเพื่อนห้องเดียวกัน
ไอ้ฉอยมันแสบยังไงพี่
ไอ้ฉอยอ่ะมันไม่ได้แสบมันเป็นตัวใหญ่แล้ว
เกเรเหรอ
มันเก๋
ตอนนั้น
มันเก๋แล้วมันสกปรกแล้วก็มันก็มีไอ้ฉอยเป็นเกื้อนคือเป็นเด็กนักเรียนอ่ะล้อกันอ่ะแต่ว่าต้องล้อต้องหลบมันด้วยนะมันเพราะมันตัวใหญ่นะ
อ๋อมันต่อย
ไอ้ฉอยเป็นเกื้อนไปติดหมูหมามาถึงศาลาก็นั่งเกาเกื้อน กูก็เต้นเลยไอ้ฉอยเป็นเกื้อนไปติดหมูหมามาถึงศาลาก็นั่งเกาเกื้อนไอ้ฉอยก็เหมือนกับนั่งเงี้ยนั่ง
โกรธ
โกรธแล้วกูรู้ว่าโกรธแล้วไม่เป็นไรผ่านไปตรงนั้นชั่วโมงต่อไปสนามเด็กเล่นครูมอนโซนผ้าตุ๊กตามาข้างหลังกันนั่งกัน
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็อะไรขึ้นน่ะกำลังนั่งไอ้ฉอยผ่าวงเข้ามาเลยเสยเข้าปากกูนี่เลือดกูลอยจ๊อกจ๊อกจ๊อกเลย
ไอ้ฉอยเตะปลายคาง
ไอ้ฉอยงักเสยอย่างนี้เลยอ่ะ
เขาไปล้อมัน
ว่าไอ้ฉอยเป็นคลื่นติดหมูหมา
กดดันมาเด้อย่างของผมก็เหมือนกันสมัยอยู่วงดนตรีลูกทุ่งอายุประมาณสัก13
สอนชัยเมฆวิเชียร
สอนชัยเมฆวิเชียรก็ตอนนั้นก็อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะเล่าสู่กันฟังดมกาววงหยุด3วันของขาดจากบ้านไปตลาดที่ต้องไปซื้อประมาณสักเกือบ40 โลที่จะออกไป รถก็ไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีจักรยานขี่ไปไงไอ้บูเด็กรถเด็กรถเหมือนกันมันก็ดมแรกเหมือนกันกับนุ้ยนี่แหละ เอากุญแจรถบัสมา
รถบัส
รถบัสวงดนตรีสอนชัยเมฆวิเชียร
รถบัสยาวๆเลยนะ
นี่รถ
ขับรถบัสมึงจะไปซื้อแล็ก
ขับออกไปในตลาดเพื่อไปซื้อแล็กแค่2 ขวด เอารถบัสไปอ่ะนั่งเอียงเลย
แล้วก็มีชื่อวงติดด้วย ต้องนั่งเฉียง
เฮ้ยไปไหนล่ะโอ้ยซื้อแล็กเว้ย
ไปกัน2 คนกับไอ้บุ๊
โอ้โห
แต่ผมว่าโดนหนักอยู่คนเดียวเลย
ไอ้บุ๊ขับเหรอ
ไอ้บุ๊ขับนั่งด้วย ผมก็นั่งท้าย
คือขาไปยังไม่มีอยากอยู่
พอลงรถมาด่าคนนู้นก็ด่าคนนี้ก็ด่าไอ้โหน่งก็ด่าไอ้โหน่งอยู่ด้วยตอนนั้นเตะผมนิ้วหักเลยโหน่งเตะนิ้วงอกระดูกโผล่มานี่แหละ แต่พี่ยงสอนชัยอ่ะไม่พูดไม่ว่าอะไรสักคำอย่าไปทำน้องไอ้โหน่งเอ้ย ทุกคนอย่าไปด่ามันเลยให้โอกาสมันให้โอกาสมันี
พี่ยงเขาเป็นคนด
โอ้โหรักเหมือนลูกเหมือนอะไรมากๆเลยพี่ยงไม่เคยด่าขนาดรถเลยรถเขานะไอ้ที่ด่าไม่ใช่รถมึงเลย เจ้าของเนี่ยชื่อติดเลยสอนชัยเมฆวิเชียรไม่มีชื่อพวกมึงสักคนเลย แต่ยืนด่ากูโอ้โห
เขาไอ้ที่ ไอ้คน
เอางี้แล้วกันอะดมๆอะด่ากูจนส่างอะ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี